สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาคอรุ่มในรุ่น Big Bubble ห้าสิบสอง Centrograph นะครับ หรือว่า Centro Chronograph นะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มาที่ตัวเรือนกันก่อนเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีตัวเรือนเป็นไทเทเนียมรมดำ พี วี ดี นะครับ แล้วก็มีหน้าปัดที่เป็น skeleton นะครับ สีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบจับเวลาแบบ Centrograph หรือว่า Centro Chronograph นะครับ หรือว่าเป็นระบบจับเวลาแบบ Chrono Stopper ปุ่มเดียวนะครับ เป็นทั้ง Start Stop แล้วก็ Reset นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นนาฬิกาที่มีความเป็น Limited Edition นะครับ ผลิตมาแค่ เก้าสิบเก้า เรือนทั่วโลกนะครับ มีรหัส Reference เก้าหกหนึ่ง จุดสองศูนย์หนึ่ง จุดเก้าห้า สแลช ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ซี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซี ที ที่ย่อมาจากคำว่า Centro นั่นเองนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะฮะในขั้นตอนแรกนะครับในการเซอร์วิสนาฬิกานะครับ เราต้องถอดชิ้นส่วนออกมาทุกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อจะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ ต้องเก็บไว้ในชุดเก็บวัสดุหน้าปัดอย่างดีนะครับ เพื่อจะ protection หน้าปัดนาฬิกาไม่ให้เกิดการแตกร้าวนะครับ เพราะว่าหน้าปัดเป็นกระจกแบบใสนะฮะ นอกจากนั้นนะครับเราก็ต่อด้วยการถอดชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนนะครับในภายในนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นมีความพิเศษตรงที่ปุ่มกดจับเวลานั้นจะมีสองส่วนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในนั้นจะติดกับแป้นยึดแท่นเครื่องนะครับ เพื่อจะต่อความยาวให้กับปุ่มกดจับเวลานะครับ และนาฬิกาเรือนนี้มีภาคเดินอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นกำลังที่สูงพอสมควรนะฮะ แล้วก็บวกลบนะครับไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับนาฬิกาเรือนนี้ก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ และนี่จะเป็นเครื่องมือใส่ชุดเข็มนะครับ การใส่ชุดเข็มนาฬิกาเรือนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดกดแรงเพียงแค่นิดเดียว อาจจะทำให้หน้าปัดนั้นลั่นจนเกิดรอยร้าวได้นะครับ แล้วก็ด้านขวาของนาฬิกานั้นจะไม่มีเข็มวินะครับ จะมีแค่เข็มวิทางด้านซ้ายมือเท่านั้นนะฮะ และนี่ก็จะเป็นภาพเมื่อใส่เข็มวิและเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา set zero ให้กับนาฬิกานะครับ ให้นาฬิกามีการสับวันที่ที่ตรงกับการใช้งานนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ สามารถเซอร์วิสได้ทุกแบรนด์ที่ Modify Watch Company Limited ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited และก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ